ก็วันนี้นะครับวันนี้พี่มาสักนะครับผม นี่ลายแรกในชีวิต เนี่ย อันนี้ที่แดงๆนี้ช่างตบให้แบบว่าผิวมันแบบรับน้ำหมึกอะไรเงี้ยก็อันนี้นะครับพี่สักกับพี่บอยนะพี่บอยท่าพระจันทร์
ผมไม่ได้ตบเอาจริงผมไม่ได้ตบ
คือ อันนี้พี่บอยท่าพระจันทร์นะมีกระเพาะปลาอะไรเต็มหมดเล่นหุ้นด้วยใช่ไหมพี่เป็นคนเล่นหุ้นเนาะ
ใช่ ใช่มีสมเด็จจานโตขายด้วยนะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นร้านให้ดูนะครับ ที่ติดต่อเขา อย่างเงี้ยทักไปได้ส่วนมากจะตอบใช่ไหมพี่
ต่อ
พี่บอยไม่เน้นคุณภาพหรอกพี่บอยเน้นว่าช่างหน้าตาดี
ใช่ช่างหล่อทุกอย่างจบ
เออช่างหล่อ งานไม่เท่าไหร่หรอกแต่ช่างหล่อ
ใช่งั้น ร้านนี้ช่างหล่ออย่างเดียวอย่างอื่นเฉยๆอย่างงานก็กะโหลกกะลาร้านพี่อะ
ครับ
เน้นช่างหล่อ
อันนี้หล่อใช่ไหม
หล่อไอ้
โอเคโอเค เออร้านพี่ไม่เจ็บนะ
ฮะ
ร้านพี่มือเบา
เบา มือเบา
เบามากเบาเกินอ่ะ
เบาหน่อย
อุ้ย ถามความรู้สึกให้ เป็นไงบ้าง
ชิวครับ
ชิล
ชิวดูตาย
ร้องไห้ค่ะร้องไห้
ชิวจริง
น้ำตาไหล
ช่างก็ชิว
ชิว
แต่ว่าปกติร้านนี้จะ
โอ้ช่างหลับตาสักด้วยจ้ะ
เฮ้ยชิว ชิวแล้ว
ชิวมากหลับตาสักด้วยนะสักมือเดียวหลับตาสักด้วย
ชิวไป
ชิว
ชิวไปอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ชิวเกิน ปกติรับงานเป็นไงพี่รับงานใหญ่ไหม
อ๋องานใหญ่ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าบ้านไหม
ใหญ่กว่านั้นครับ
รับเป็นไงพี่
หลังคาครับหลังคาบ้านใหญ่กว่าบ้านนิดนึง
ราชวังเลยดิ
ไม่ครับไม่ไปวังครับ แอร์มันไม่เย็น
เป็นอย่างนี้นี่พี่บอยสักมากี่ปีแล้วพี่10
วังเกาหลี
ปีป่ะเล่าให้ผมฟัง
เราเริ่มจากกันตอนบ่ายสอง
ไม่ใช่หมายถึงทำงานที่โอ้โห ถ้าใครมาสักต้องพกไม้มาด้วยนะเนี่ยอยู่ทรงละ
พี่มีอยู่คมแฝกเอาปะ
ลูกค้าเอามาให้เหรอ
ไม่พี่พกไฟฟ้าลูกค้าเพื่อป้องกันตัว
เออแล้วเอามาจากไหนมาไม้โคมแฝกกันเนี่ย
หยุดยา
เออใช่
ไม่เราคือเรากวนส้นตีนอยู่แล้วไงเราต้องมีไม้คมแฝกมาป้องกันตัวเผื่อลูกค้าแบบฮึดฮัดฮึดฮัด
ผมนิ่งเลยอะ ไม่บอกแต่แรกว่ามีคมแฝกพี่ก็หล่อดีนะเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ตอนนี้
10ครับ
ฮะ
10เอ้ย 90 90 90
เหลือ 10% อ๋อ 90
90 ใช่เหลืออีก90
เอ้ย จริงเหรอมั่วแล้ว พี่ใช้สีอะไรพี่
สีดำครับ
ยี่ห้อครับ
ของไดนามิกครับ ถามเข็มได้ไหมเข็มอะไรพี่
ไม่ถามละ <laughs> คิดออกงี้ไม่ถามละ เพราะว่าคิดรอแล้ว เพราะว่าคิดรอไม่ถามเลยค่ะ
คือเป็นคำถามที่พี่เจอบ่อยมากเวลาพี่ไลฟ์สดอะ ใช้สีของอะไรไอ้เหี้ยของกู กูไม่เคยใช้สีคนอื่นบ้าหรือเปล่า
นี่ครับก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ดูดิ สวยป่ะ ถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะถ้าเป็นร้านอื่นใช่ป่ะเขาสักแล้วเลือดออกเยอะใช่ไหมพี่ ร้านพี่บอย ร้านพี่บอยเลือดไม่ออก
เลือดคลั่ง
<laughs> กลับไปข้างตายที่บ้านเขาบอก บอกพี่อย่างเงี้ย เดี๋ยว ถ้าแผลมันหายประมาณกี่วันพี่
4-5 วันก็หายแล้วครับ
4-5 วันอะ4-5 วันถ้าสมมติว่าพี่ว่างนะพี่จะถ่ายให้ดูแต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็คือจบคลิปอย่างนี้เลย ก็อย่าลืมนะร้านพี่บอยนะตรงนี้นะพี่จะขึ้นให้รีบจองเอานะ เน้นงานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แบบพวกมาม่าอะไรเงี้ยพอมีไง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย